กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน บ่ว่าจะเป็นทางไกลทางไกลลาวไทยและก็ต่างประเทศพี่น้องเนาะ มาพบมาพ้อกับบ่าวลด ชาแนล อีกคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้บ่าวลด มาข้างนอกพี่น้อง บ่าวลดก็เลยมาแวะกิน อ่าก๋วยเตี๋ยวไก่พี่น้องก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่ต์เนาะ เป็นเส้นมาม่าบ่าวลด ชอบกินเส้นมาม่าเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเนาะ เป็นบุฟเฟ่ต์เนาะพี่น้อง รู้สึกว่าเผ็ดเผ็ดพี่น้อง เพิ่นก็จะมีแบบอ่าหลังจากเพิ่น อ่าใส่เส้นหยังให้เรียบร้อยเพิ่นก็จะให้เราตักเอา เอาน่องเอาหยังเองพี่น้องปีกของอ่าเพิ่นตุ๋นไก่ไว้นะพี่น้องเนาะเป็นบุฟเฟ่ต์พี่น้อง ราคาก็ ห้าสิบบาทพี่น้องถ้าพิเศษแหน่ก็หกสิบบาท กินเกือบบ่เบิดเลยพี่น้องเนาะมามาพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเนาะ
อยากคุยทีนึงเหรอฮะเนี่ยหาอะไรอ่ะ เออที่ทำเอง แค่นี้ เนี่ยด้วยนะ แล้วมึงเชื่อใส่จริง มึงยึดคนแล้วมึงยึดก่อน เอาคืนมาให้ตัวนึง เรื่องนี้ผมรักดึงเข้าอันนี้ ไม่ได้เหี้ยสาวสาวไฟเขา โอ้แค่ดึงเชือก นี่ได้ไหมเออเนี่ยอย่างเงี้ย ก็นี่ก็ผูกนี่ได้เลยไงกูมีเชือก เออน็อตใช่ป่ะ
มาฮอดนี้บ่าวลดก็จะขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้พี่น้องเนาะ พ้อกันใหม่คลิปต่อไปพี่น้อง